มาดูข่าวสารของกาเบรียลเจซุสกันหน่อยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ยินดีต้อนรับการกลับมาของกาเบรียลเจซุสนะครับโอ้โหถือว่ากว่าจะกลับมาคืนสนามได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บเรื้อรังมาตลอดนะครับ ฉะนั้นของกาเบรียลเจซุสกองหน้าอาร์เซนอลครับกระตือรือร้นอย่างมากกับการเคาะสนิมเกมทางการในรอบกว่า11เดือนนะครับในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ที่ชนะคลับบรูซไป 3-0 นะครับโอ้โห ฝีมือเขาก็ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยอยู่แล้วนะครับไม่ได้ลงสนามมานานมากๆครับรอสัตว์กระสุนใส่อริอาราชนะครับ ฉะนั้นของเจซุสครับหายหน้าไปเกือบปีรอฟื้นฟูจากการบาดเจ็บ ผ่าตัดเอ็นไขว้เข่าด้านหน้าหรือว่า ACL กระทั่งได้โอกาสลงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมเมื่อคืนนะครับ ก็ถือว่ามียิงชนคานอยู่นะโอ้โหสับไกลให้ นายประตูคู่แข่งเนี่ยเซฟถึง2ครั้ง ก็เชื่อว่าหากเคาะสนิมจนเกลี้ยงแล้วนะครับ ศึกชิงตัวจริงในแดนหน้าของอาร์เซนอลขับเคี่ยวดูเดือดแน่นอนนะครับ สตาร์วัย28 ปีอย่างเจซุสครับก็เปิดปากหลังเกมเมื่อคืนบอกว่า ก่อนอื่นเลยผมอยากจะขอบคุณพระเจ้า ถ้าไม่ใช่เพราะศรัทธาในพระองค์ผมมั่นใจ 100% เลยว่าผมคงไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยสภาพจิตใจสุขภาพแล้วก็ความเชื่อมั่นแบบนี้ ในช่วง3เดือนแรกผมมีความสงสัยมากมายในใจแต่หลังจากนั้นผมก็สามารถมุ่งมั่นในสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากผมได้มากขึ้นทุกคนคาดหวังว่าผมจะยิงประตูได้และแน่นอนผมก็อยากจะยิงประตูได้เหมือนกัน พอมีโอกาสอยู่บ้างแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็มีความสุขแล้วก็ดีใจมากเพราะการได้กลับมาแล้วก็ได้สัมผัสบอลอย่างที่ผมทำได้ในคืนนี้รวมถึงวิธีการเคลื่อนไหวและการคลองบอลของตัวเอง หลังจากพักรักษาตัวนาน11เดือนก็แอบกังวลที่จะกลับมาในสภาพที่เปลี่ยนไป อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างแต่การได้เดินออกไปข้างนอกแล้วก็เล่นกับเพื่อนร่วมทีมทำให้ผมดีใจมากรู้สึกพร้อมมากกว่าพร้อมแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมมาที่นี่เพื่อบอกว่าพระเจ้าช่วยชีวิตผมไว้นะครับ ก็ถือว่ากลับมาละสำหรับกาเบรียลเจซุส ส่วนทางด้านของอูไนเอเมรี่ครับชัดเจนว่าวิลล่าเนี่ยไม่ซื้อขาดฮาวิเอเลียตจากลิเวอร์พูลนะครับ อูไนเอเมรี่ครับนายใหญ่ของแอสตันวิลล่าแสดงความชัดเจนว่าจะไม่ซื้อขาดฮาวิเอเลียตจากลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ แข้งวัย 22 ปีอย่างจุกนะครับต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอซึ่งเจ้าตัวเนี่ยพบว่ามันยากที่ลิเวอร์พูลครับหลังจากนั่งตัวสำรองเป็นส่วนใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้วกระทั่งตัดสินใจไปเล่นกับสิงห์ผงาดวิลล่าแบบยืมตัว อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในถิ่นวิลล่าปาร์คกลับแย่กว่าเดิมนะเมื่อแทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลย โดยจุกเนี่ยลงเล่นไปเพียง3เกมในพรีเมียร์ลีกรวมทุกรายการลงเล่นแค่5เกมเท่านั้น ทางอูไนเอเมรี่ครับให้เหตุผลเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องของผลงานในสนามที่ยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่วางเอาไว้พร้อมกับยืนยันว่ากำลังหาทางออกให้กับฮาวิเอเลียตลงเล่นมากที่สุดแต่แสดงความชัดเจนว่าจะไม่มีการซื้อขาดเมื่อจบซีซั่น เอเมรี่ก็พูดอย่างตรงไปตรงมาพูดถึงฮาวิเอเลียตบอกว่า หวังว่าเราจะหาทางออกให้เขาได้เพื่อให้เขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเล่นกับเราต่อไปหรือไม่ก็ตาม เขายืมตัวมาเล่นที่นี่แต่จะไม่ได้เซ็นสัญญาถาวรกับเราอย่างแน่นอน มีความเป็นไปได้ที่ฮาวิเอเลียตครับจะถูกส่งกลับไปที่ลิเวอร์พูลในกรณีที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังมีปัญหากับสโมสร แล้วเป็นประเด็นที่ว่าโมซาลาห์เนี่ยอาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลก็ได้ ในตลาดมกราคมนี้นะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะฮะสำหรับสถานการณ์ของโมซาลาห์เองรวมไปถึงฮาวิเอเลียตตอนนี้ครับทางเอเมรี่บอกว่าไม่มีการซื้อขาดอย่างแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้ยังไงก็ต้องส่งกลับไปให้หงแดงลิเวอร์พูลนะครับส่งให้หงแดงลิเวอร์พูลเนาะ รอติดตามกันหน่อยนะครับโอ้โหตอนนี้ไปอยู่วิลล่ายิ่งแล้วใหญ่ นะครับยิ่งแล้วใหญ่ ไม่ได้ลงเล่นเลยนะฮะถือว่าไม่ได้โชว์ผลงาน ไม่เป็นไปตามที่ทางด้านของเอเมรี่หวังนะที่คาดหวังไว้ในตัวของจุก ฮาวิเอเลียตนะครับ ก็รอครับได้กลับที่ลิเวอร์พูลแหละแล้วก็ไปดูอนาคตอีกทีหนึ่งว่าถ้าในทีมของสล็อตแล้วจะเป็นไปตามที่นักเตะต้องการหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตาม คาเปโลครับจ้วกผู้ตัดสินครับให้จุดโทษกับลิเวอร์พูลง่ายเกินไปแล้วเวียตเนี่ยก็ล้มง่ายเกินนะครับฟราบิโอ คาเปโลครับอดีตผู้จัดการทีมคนดังวิจารณ์การทำงานของทีมงานผู้ตัดสินที่มอบจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลง่ายๆนำมาซึ่งประตูชัยเหนืออินเตอร์มิลานในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารนะครับ เกมที่ซานซิโร่นะครับ ไม่ใช่ซานซิโร่เกมที่จูเซเป้ เมอาซ่านะครับไม่มีประตูเกิดขึ้นจนกระทั่งช่วงท้ายเกมมีจังหวะที่อเลสซานโดร บาสโตนี่ครับไปดึงเสื้อของฟลอเรนเวียตซึ่งตอนแรกผู้ตัดสินเนี่ยอย่างสไวเยอร์นะปล่อยให้เล่นต่อแต่มีสัญญาณจากห้อง VAR ว่าสุดท้ายเนี่ย ก็ต้องเช็คแล้วก็เป็นจุดโทษและกลายเป็นโดมินิก โซบอสไลครับสังหารเข้าไปลิเวอร์พูลชนะ 1-0 งานนี้ทางคาเปโลวิจารณ์เวียตครับว่าตั้งใจพุ่งล้มนะครับซึ่งเป็นการกระทำที่น่าอับอายพร้อมชี้ว่าจังหวะที่ VAR ไม่ควรจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ดี เขาทิ้งตัวเลยมันเป็นการพุ่งล้ม ผู้ตัดสินมองเห็นทุกอย่างผมไม่เข้าใจว่าทำไม VAR ถึงต้องเข้ามาแทรกแซงด้วยถ้ามันเป็นการฟาวล์งั้นต่อไปเราคงต้องให้จุดโทษกันทุกครั้งหลังลูกเตะมุมเพราะทุกคนต่างแย่งบอลแบบกันตลอดทุกอย่างทุกคนต่างก็จะดึงเสื้อกันอย่างนี้แหละมันก็ไม่ยุติธรรมเอาซะเลยการให้จุดโทษแบบนี้มันเป็นเรื่องที่น่าอายจริงๆนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของฟราบิโอ คาเปโลครับจ้วกว่าเวียตเนี่ย พุ่งล้มง่ายเกินไปในเกมเนี่ย จอมพุ่งล้มหรือเปล่านะครับแล้วก็จ้วกผู้ตัดสินว่าให้จุดโทษลิเวอร์พูลเนี่ยง่ายเกินจริงๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะ ว่าคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์แบบนี้นะครับจังหวะนั้นก็ดึงจริงๆนะบาสโตนี่เนาะอย่างที่เราเห็น